ถ้าพูดถึงตัวที่โดนบูลลี่บ่อยๆก็ต้องโกสเฟสเลยฮะ ไปไหนใครเขาก็มอง โอเค เราเปิดผ้าคลุมราตรีไปก่อนเลยฮะ เซอร์น่าจะอยู่บ้านเล็กกันมั้ง คิดว่านะครับ ดูไม่เจอใครเลย ไม่เหลืออะไรเลย ตรงนี้ก็ไม่มีใครเลย อยู่นู่นกันฮะ เขารู้แล้วปะเวรกรรม เขารู้แล้วมัวแต่ดูดเพลิน ไปไหนแล้วครับ วิ่งไวจัด อุ๊ย เราโดนบูลลี่ ก็ยัดไม้ไปก่อนทีหนึ่ง ไปก่อนทีหนึ่งปะ ลงห้องวีไปฮะคนแรก ไม่ทันได้ดูดเลยเพื่อนโธ่ ชอบดูดนะเนี่ยชอบโดนดูด <laughs> โอเคเข้าห้องวีไปฮะคนนี้ โอเคมีเสียงเปิดประตูรั้วนิดนึงนะครับ โกสเฟสเนี่ยเป็นตัวที่โดนบูลลี่หนักมากๆนะครับเพราะว่าด้วยตัวเขาถ้าเกิดว่ามองเขาผ้าคลุมมันหลุดนะ ดูเกือบเสร็จ แล้วเครื่องหนึ่ง อุ๊ย เขาเปไม้นะแล้วก็ทุบไปฮะ กลับไปโซนนิดนึงนะครับเพราะว่าน่าจะมีคนเข้าไปช่วยนะ ฮัลโหล ไปช่วยกันสองคน ไปช่วยกันสองคนก็ได้เลยครับ ก็ได้เลยฮะ เขาจะเอาครับ เขาจะเอาปะ เอาบล็อกกันเอง <laughs> เกิดอะไรขึ้นทำไมบล็อกกันเอง ลงไปเพื่อนลงไป ขึ้นไป ขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปเกมไวบ่นี่ ต้องโดน ไปงั้นก็ลงห้องวีนี่แหละไป เขาต้องมาช่วยนะครับเพราะว่าล้ม3เฮ้ย ไปไหนแล้วคนหนึ่งฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลากคนข้างบนลงมาก่อน จะคลานออกมาทำไมเพื่อน ว่าแล้วจะไปไหนคนหนึ่งคลานออกไปข้างนอกแล้วนะครับนู่นน่ะเห็นรอยอยู่นะ มีคนมาช่วยแล้วนะ แขวนไปก่อน ไปลงห้องวีให้หมดนี่แหละ มีคนมอง เราโดนบูลลี่ อย่าบูลลี่ผมผ้าคลุมหลุดนะครับ คนนั้นเขาไปรีเลือดแล้วนะ เขาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย คือตี้นี้มันเขาแกล้งกันมากกว่านะ มีรอยเท้านะครับ นี่ไง เอาคนนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยแม่งหมุน ไปโดนไปก่อนคน คนนี้ก่อน72 73 74 75 76 77ตุ๊กแกร้องตายไปก่อนเลยเพื่อน ชึกฉัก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  ขอถ่ายรูปหน่อยนึง มีคนไปช่วยกันหรือยัง แจ๊เรียบร้อย เอามีดมา คนนี้ก็ไปเพื่อน ชึกฉักชึกฉัก ชึกฉักไปก่อนเหลือ4เครื่อง ค่อยว่ากัน แชะอีกทีหนึ่งเก็บทูบไว้หน่อย ยังรอบอกแล้วว่าอย่าบูลลี่ผม ฮัลโหลไปไหนหมดกีบ ดูจบมบสดไม่เจอใครเลย ไปไหนนะฮะ เขารักษากันละ น่าจะอยู่นู่นนะมั้ง ไม่อยู่นู่นก็อยู่ข้างในเนี่ย เฮ้ยเนียนไป เฮ้ยตีไม่โดน ไม่ตีก็เอากดไม่ตีเฉย สวัสดีเจ๊ก เออล้ม ล้มปะ อยากล้มล้มไปเพื่อน ไปไหนละเคฟ เออลงปะ <laughs> คนนี้ก็โมลีได้โมลีซะเลยดีไหม ห้อยไปก่อนฮะห้อยให้เขามาช่วยกัน เพราะเราเอาโมริแดงมา ช่วยกันนะอย่าลืมล่ะ โจะเดะ เอาตายเลย ต้องหาหลุมแล้วนะครับ หลุมอยู่ไหนอ่ะ ประเด็น อยู่แถวนี้มีไหมเนียนเลยฮะทีนี้ หยาบเลยไม่รู้ว่าเขาจะตายนะลุงนี้ปล่อยเขาไว้ก่อน ดูดยากเลยทีนี้ ไม่รู้หลุมเกิดไหน ถ้าเขาเจอหลุมก่อนนี่ จบเลยฮะ จบเลย เจอแล้วฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ จะทั้งวันอย่างนี้เหรอเพื่อน เออโดนไปกันปะ โอ้โหคือครับ แล้วหลุมมันเกิดที่ไหนเท่านั้นเอง อยากรู้จัดฮะแถวนี้มีหลุมไหม หลุมมาหลุม จริงๆ เกิดไหนไม่รู้หลุม คือ ตีนี้เหมือนเขาเล่นขำมากกว่านะจริงๆ ปะ งั้นก็ตายซะเถอะเพื่อน โอ้โหป่าหญ้ามันบังป่าหญ้ามันบังพฤติกรรม ถ่ายรูปหน่อย แชร์เรียบร้อยเก็บไว้ ได้ใช้สักทีโมริโอ้โห โมริ4คนไม่รู้ว่าอ้าวเวรกรรมจบเลยไม่รู้ว่า แรงขึ้นหรือเปล่า อ๋อแรงบวกหนึ่ง โอ้ยแต้มน้อยเกิน 20,000 นะครับ ตะกี้เจอตี้4ร้องลั่นเลยผม โอเคนะครับกับโค้ดเฟสก็ประมาณนี้นะ อันนี้ หยิบ โมลิแดงมานะครับไม่ได้ใช้นะเกมที่แล้วเกมนี้ก็เลยแบบหยิบมาใหม่นะเพราะว่าเกมที่แล้วเสียฟรีไปนะครับก็ ถือว่าเก็บ4แบบฟุกๆเพราะว่าบ้านเขาเหมือนติดเล่นนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับโกสเฟสผู้ถูกบูลลี่นะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับกับโกสเฟสนะครับผม